จ๋ำบ่ให้
เจ้า ดึง ดึง ดึงดังอยู่เจ้า โอ้ ป๋าเจ้า
บ่ได้ว่า
เจ้า
ดู
โอ้
มันก็เอาจ๋ำใหญ่มา ถ้า โอ้ เจ้า ถ้าจ๋ำใหญ่มาซ้ำ
มาอยู่เจ้า ตึกตัก ตึกตักอยู่เจ้า โอ้ โอ้
ปู้นน่ะ
ป๋า
ป๋ามา
โอ้ ป๋าซิวติดจ๋ำเจ้า โอ้ ป๋าขาว
ถ้าเข้า เข้าเจ้าเนี่ย
เจ้า
เจ้านะ
เจ้า
เข้านักเหลือนี่ก็มี
เจ้า นั่น หมอเห็นแล้ว อุ๊ย แล้วแย่งอย่างใดนี่ถึงตั้งได้นี่เพี้ยวแหละ
บ่เพี้ยวดู อีหมอนั่นน้อยว่ามีแต่ปลาสลิดตัวน้อย แล้วก็มีปลาอะไร
ปลานิล
เจ๊ แล้วทีนี้ ปลาขาวของก็เริ่มขึ้นมาแล้วในป่านี่ แต่มันพักไปนะ ช่วงเที่ยง ช่วงนั้นนะ
เจ้า อันนี้บ่ายโมงแล้วเย้
ตอนน้อยมาสิเข้าตัว
ดีเนาะ จ๋ำน้อยมันพอดีเนาะเย้เนาะ
พอดีปากต่อ แต่ถ้าจ๋ำเนี่ย จีหิวอีละ กล้วยก็มีนี่
แต่หันจ๋ำน้อยเย้เดี๋ยวจีห่วง โอ้ ป๋าเจ้า ป๋าขาว
ป๋าขาว ถ้ามาก็มาเป๋นหมู่ใหญ่ๆ เจ้า ก็มี
เขามาเป๋นเมี่ยนะเย้เนาะ
มาเป๋นเมี่ย บายไปแล้ว เดี๋ยวหน้าป๋ามันขึ้น เนี่ยเอา ไม่รู้ บายไปนี่แหละ
เจ้า แบบเหมือนนะเย้เนาะ โอ้ ป๋าขาวเจ้า จ๋ำน้อยน่ะนี่นะ
จ๋ำน้อย
เจ้า ก้นแต๊บ่ไหวแล้ว น้ำบ่มีแล้วนะเย้เนาะ
ทีนี้ป๋าเขาจะขึ้นแล้ว เขามาอยู่นี่ เขาขึ้นมานี่ พอไอ้นี่ตั้งหลังเขียวๆ ล่ะ เขาหายใจ๋บ่ออก เขาเลยปะ
ตี้นั่ง
บ่ นั่งขอนไม้นี่กับหย่ำแผ่นกระเบื้อง
มาแล้วเจ้า หนึ่งหมู่เจ้า อู้ โอ้ เจ๋งเนาะ ป๋าขาวนี่
เริ่มมาแล้ว เพราะว่า เจ้า ตะกี้ช่วงเที่ยงบ่ายตะกี้หายไปนะ เนาะ หาย เนาะ หาย
ส่วนมากป๋าซิวเข้ามาเจ๊า ป๋าขาวเข้ามาบ่าย จะได้
เข้าเที่ยงเข้าบ่าย
กำก่อนเนาะ ไม่ได้สัก 10 นาที
เอาจ๋ำน้อย เอาจ๋ำน้อย จะกำก่อน เพราะว่าป๋าเนี่ย ป๋าซิวมันบ่ใค่นั่นแล้วนะมันจะมีแต่ป๋าขาว
ป๋าซิว เจ้า
มาเอาขี้ป๋าขาวดีกว่านี่
เจ้า เออ
เขาพวกพ่อเนี่ยได้จ๋ำใหญ่มานี่ อันนี้ กุ้งน้ำ เดี๋ยวจะมายกบ่ มันต้องยกก่อนแก
ไข่ก็ลุงนี่
บ่ได้ว่าเด้อ หมู่เฮา
โอ้ เจ้าป๋า
จ๋ำหม้อเนี่ย
เจ้า
มันก็จ๋ำน้อยกับจ๋ำใหญ่มันก็ต่างกั๋นนะเนาะ
เจ้า
เอาจ๋ำน้อยมาก็
จ๋ำน้อยก็เข้าน้อยเนาะ
เข้าน้อย เข้าน้อยก็เหมือนเข้านักมาจ๋ำน้อยนะ เผื่อเขาได้ป๋าสลิดเนาะ เพราะป๋าสลิดมันวิ่งเนาะ วิ่งขึ้นมา วิดีโอ โอ้ มืด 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 มืด
ป๋าออกหมดเลยเย้
เออ ไหล เดี๋ยว มันเป๋นไอ้ บ่ออกเจ้า บ่ออกเจ้า อยู่ อยู่กัน ดิ้น
ยังเข้าอยู่เจ้า
เข้าอยู่ อย่าไป อันนั้นน่ะ เดี๋ยวสู้จ๋ำน้อยเขาบ่ได้น่ะ จ๋ำใหญ่นะ อันนี้มันเป๋นกระเบื้องอยู่เนี่ยละ ตี้เอามาหยัง ออกหัว แต่ว่าเขา
แต่เจ้ามีป๋าซิวลอยหัวอยู่อีก
บ่ลอย แต่มาเจ้าลุงพงษ์ว่ามันลอย แต่ว่า
อันนี้มันขึ้นเนาะป๋าเนาะ
ขึ้นนะ
ถ้าฝั่งปู๊นบ่เข้าปานนั้นก็เยอะ
มันพูดน้ำไหล ถ้าจะเข้าดีเหมือนกั๋น แต่ว่าตรงปู๊นนี่ มันจะแจ่น้ำลึกหน่อย
อ๋อ อันนี้ดีกว่าเนาะ อันนี้น้ำไหล อันปู๊นมันบ่ไหลเนาะ ปู๊น
จ๋ำว่าให้
เจ้า ดึงดึงดึงดังเลยเจ้า โอ้ ป๋าเจ้า
บ่ได้ว่า
เจ้า โอ้
มันก็เอาจ๋ำใหญ่มา ถ้า โอ้ ถ้าเจ้า ถ้าจ๋ำใหญ่มาซ้ำให้น่ะเนี่ย
เอากลับบ้านบ่แป้เนาะ โด
แป้อะ
ยกยังบ่แป้เลยเนี่ย
โด
เจ้า หันชัดเลยแหละ
ชัดเลย เพราะว่าสว่างไสว
เจ้า น้ำก็งาม
บ่มีขี้เหื่อขี้เหื่อนะ
โอ้ เกือบกิโลพุ้นน่ะเนาะ
ถ้ามันบ่นั่นก็แป๋งห้า ถังสีดำหั้นถัง เดี๋ยวเอาเหียไปฝากหมู่เปื้อนฝูงแก
แจก
นี่น้อยถ้ามันหันเนี่ย ตั้งแต่เนี้ยซะเห็น
เปิดมาเลยน่ะเนาะ โอ้ เจ้า เข้ากูกำแล้วเนาะ จ๋ำใหญ่เนี่ย
โอ้ แต่เจ้านี่ถ้าเอาจ๋ำใหญ่มาหนา โอ้ ตาย ตาย
ก็มาเอาป๋าซิวอะเนาะ ตั้งใจ๋มาเอาป๋าซิว
ป๋าซิว แต่ว่าป๋าซิวเข้า
ได้สักโลอยู่ก่ะ
เข้าอย่างมาเจ้านะ เออ ได้สักโลได้อยู่ ตอนนั้นก็จะเป๋นป๋าขาวไปหมด โอ้ แต่เจ้านี่ก็จะมีตี้ใส่น่ะเนี่ย มันลุงนะว่าได้เป๋นถังสี จ๋ำน้อยขนาด วนบ่วนบ่
โอ้ ป๋า
โอ้ ป๋าปุ้ง ดู ดู
ป๋าหยังปุ้งเอาไปหมด
โอ้ เหลือน้อยเดียว
ป๋าปากเข็มปุ้งเย้
จ้ะ ป๋าปากเข็มปุ้ง
เปิ้นมาเป๋นกู้
เออ ก็ว่าป๋าอันนี้ปุ้ง จ๋ำเยียะเปิ้งเงิ่งเปิ้นไปที่ โอ้ จ๋ำนี่บ่นะ เต็มปากต่อเนาะ
เจ้า
โอ้ย หลังนี่ ดู ดู นี่ก็ดี พออีน้อยลูกหมีตะนะ เข้า
เจ้า
เข้าสวยยังไงเด้อ
เขายังว่านะ เขาก็มาเป๋นกำเป๋นกำป๋า นี่ก็มาอยู่กำหมู่บ่หลาย
มาหมู่บ่หลาย
หมู่สี่ห้าตั๋ว
เฮาห่างหายเขาอ๋อกั๋นอยู่นี่
เป๋นไปได้น่ะเนาะ
เฮา
จ๋ำปุ๊ดน่ะ
ไหนนะ
หั้นนะ โอ้ ซ่อมก่อ หรือว่ายกไปก่อน
ซ่อม ไปอย่าหลอก
มีแฮง โอ้ย ตี้เก็บขนมก็ม่อนเนาะ ตี้เก็บขนมไหมก้า ห้อย อ่ะ มาแจกคนตั้งก่ะ ตี้เก็บขนมคนตั้งจ๋ำ บ่ได้ยกมือนี่เข้ากั๋น ดึงดัง ดึงดัง มาอยู่เจ้า โอ้ หมูน้อย
นี่ป๋า
ป๋าคาบของ
ป๋าขาวอุทัยนะ
เจ้า
เจ้าก็ได้หมู ป๋าขาวอุทัย ไอ้ป๋าคาบของ อย่าไปอาย จ๋ำน้อยเขานะ จ๋ำใหญ่ ป๋าโคนนี่ก็เงียบไปก่อน
มาอยู่เจ้า จ๋ำเส้นเดียวนี่เหมาะนะ ป๋าบ่หลอด
ถ้าเอาสองเส้นนะ กี่ได้นะเนี่ย
ห้อย ห้อยเต็มจ๋ำเลยเนี่ย มาอยู่เจ้า ตึกตัก ตึกตักอยู่เจ้า โอ้ โอ้
ปู้นน่ะ
ปาด เยียะตักได้ก่อ
โอ้ ป๋าขะแยงนะก่อน
เอา บ่เอาเนาะ ป๋าขะแยงขว้างเลยเนาะ
เออ บ่ ปัก
ป๋าขะแยงบ่เอาเจ้า ปักมือวันนั้น ตักมือ ปักมือคนตั้งเลือดสาด เลือดสาด
เออ เช็ดเลยอะ
โจนไปไก๋ๆ หน่อยเนี่ย เดี๋ยวเขาจะเข้าจ๋ำแหม
เอาลงป๋าปุ้น ไปทางหน้าๆ ปุ้นหน่อยเหมือน อันนั้นก็ดักเอาได้นะ
ป๋านี่ก็ฮู้เนาะ เวลาเฮาอู้กั๋นก็สิเข้านะ เวลาเฮาเงียบก็เข้าดีดี มาอยู่เจ้า ตึกตัก ตึกตักอยู่ ชอบเขาบ่เต้นนี่แหละเนาะ เมาอะเจ้า
อีไทยก็ได้นะ หิงสีสันบันเทิง
เจ้า แป๋งเองเนาะ หิงเนาะ
แป๋งเอง ซื้อมา ซื้ออันนี้มา มันตื้นเจนเอง
เจ้า
ก็เลยหยิบต่อ
ต่อ
อันป๋า เขาเอาไปตั้งอันนั้น ไอ้ตักป๋าหางนกยูงเนาะ ตัก
มาอยู่เจ้า ตึกตัก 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 โอ้
เอา โอ้ เข้าตี้กูกำกับปะโถ นี่ตี้ไหว
แบกกลับบ้าน
แบกกลับบ้าน นี่ตี้ใส่
มาอยู่เจ้า
เจ้า มาแล้วเจ้า
ตึกตัก ตึกตักอยู่เจ้า
เยียกแดงๆ ใส่ป๋าโดไหลนะ มีอยู่ตั๋วนะ
ดูป๋าโด เล่นอยู่ข้างจ๋ำเย้เนี่ย ตึบตับ ตึบตับ
ดีเลย น้อยบ่หัน ไอ้น้อยหันนี่อยู่ตี้ได้เลย แต่ว่าหนูเหนื่อย หนูน้อยไม่มายกปลาเหรอ หนูเหนื่อย บ่เหนื่อยหรอก ถ้ามันหันป๋าตี้นี่นะ งั้นแจ้งอะ มันจะอยู่อะ แต่ว่าป๋าเล่นแดด เจ้า ป๋าเปี้ยนี่กั๋น
หม้อเนาะ ขาว
จะหม้อ สะอาดสะอ้านน่ะ บ่อครั้งเนี่ย มันขี้เหอะบ่มีอะ ตั้งป๋าขี้เหอะนักแต่บ่ไหว
ไอ้แหน่เขียวๆ มันไหลลงไปหมดแล้วเย้
เออ มันไหลลงไป
มาอยู่เจ้า
หมูน้อย
มันยังมีแบบหมูน้อยหมูใหญ่น่ะ
หมูน้อยหมูใหญ่ น้ำกะจีน้องนะเจ้านี่ น้ำป๋าไอ้
ฝนตกแต่บ่มีน้ำเนาะ เขาฮ้องหยังมันอ่อยนะเย้เนาะ
เออ ฝน
มาอยู่เจ้า ดึงดัง ดึงดัง หมู่นึ่ง หมูน้อย
บ่ตดหยดแล้วแหละ บ่ตดหยด
แดดออกแล้วเจ้า
แดดออกแล้ว เดี๋ยวป๋าวิ่ง
มาอยู่เจ้า มากู้กำเจ้า
เนาะ
เจ้า
ตั้ง พวกตั้งป๋าหมดน่ะ น้ำนองก่อนนะ น้ำแดงก่อนนะเนี่ย น้ำแดงวันนั้นได้แต่ป๋าสลาก
เออเนาะ น้ำขุ่นแต่
แต่กะน้ำขุ่นได้แต่ป๋าสลาก ป๋าขาวมาได้เอาวัน
หลัง บ้านแกอยู่ในแก่งเนาะ หันขี่รถเข้าไปในแก่งคนนั้น
อู้กั๋นใก้น้อยนะ ฮู้จักกั๋น เอานะ คุยกับใคร คนรู้จักกั๋น สงสัยอยู่แถวเดียวกับตี้
ขาวหม้อนะ
สะท้อนแสงแดดเนาะ
เจ้า
เพี้ย โอ้ ได้หมู่ใหญ่ๆ แหกสองหมู่เขาเนี่ย บ่ดิ้นเนาะ
บ่ไม้
จ้ะ จ๋ำกระตุกแฮง
หมูน้อย
หมูน้อยจ้ะ สามสี่ตั๋ว หมูใหญ่หายไปไหนเนาะ เขาไม่ไหนไม่ช่วยกัน กี่ตั๋ว
ห้าตั๋ว
ป๋าน้ำใส แต่ยังดีนะตี้เขาเข้าจ๋ำหื้อนี่นะ ยังดีนะมีป๋าหื้อตั้ง
ขนาดน้ำขุ่นบางทียังบ่ไหลแฮงกว่านะ
อันนี้ได้ ต้อง หายไป หายตั๋วใหญ่ ตั๋วใหญ่นะ หายเขาบ่ตั๋วใหญ่ โอ้ ได้แล้วมาก
ตึง หนักมาแหมน้อย
น้อยนึ่ง
เจ้า
เด้งด้งเด้งอยู่ เด้ แล้วน้ำก็บ่นอง ก็ได้ตั้งป๋าอยู่
เจ้า มาอยู่หมู่น้อย
ตั้งเอาก็ได้เนาะ
โอ้ หมอโทเย
บ่ได้ยืนบังแต่ก็
บ่ บ่
บ่ได้ยืนบังตากล้องแต่
คนตั้งนั่งยกนี่นะ
นั่งยอ
นั่งยอจ๋ำ หมอเลย มาอยู่เย มาอยู่เจ้า
เหมือนเยี่ยนั่งแล้วเขาอันนั้นนะ
เนาะ
เขาหันคนเอ๊ะ หน้ามัน
หันกะหน้ามันใสเย้ เวลาป๋าเขาวิ่งขึ้นวิ่งลง จ๋ำก้นแตได้ก่อ ตี้เฮาเอาจ๋ำขาวๆ ไปน่ะ ป๋าหนีหมดนะ บ่เข้าเลย มาอยู่เย้ มาหลายอยู่
คนตั้งหายไปนะ หันประจ๋ำ หันประจ๋ำขึ้นมาจาก
คนตั้งนั่ง
ตั้งนั่ง นั่งตั้ง เข้าท่าดีนะ โอ้ โอ้ บ่ได้ นั่งต่ำไป
อ้าว ป๋าออกก่อนนี่ โอ้ นั่นมีป๋าอยู่เจ้า ป๋าขาว โอ้ย เกือบออกอะเนาะ
คนตั้ง คนตั้งหรือลุกลงไปหลุมไป ตั๋วใหญ่เหีย
หมื่น หมื่น
หมื่น เดี๋ยวก่อน เอาใหม่ เอาใหม่ ตั้งล้ำใหม่ ต้องอยู่บนๆ ให้หน่อย
ห้าตั๋วอยู่ แต่ตี้นี่จ๋ำตังขวามันบ่ค่อยแตบ
แม่น
แต่ก็มาอยู่นะ เขาหลายอยู่เจ้า
ป๋ามันลอยแล้วมันปุ่ง
เจ้า
เอากระเด้งกั๋นนะ ตักป๋าข้างขวา จะได้บอกกั๋น
เอ๊ะ ถนัดขวาจ้ะกะ ตักป๋าข้างซ้าย
เออ ป๋าข้างซ้าย นี่ไปนะ
มาอยู่เจ้า โดดป๋า ป๋าขาวใหญ่
ป๋าขาวใหญ่ นี่เนาะ ใครได้ไส้เนี่ยเนาะ
เจ้า
ก็จ๋ำหม้อนั่นนี่
เข้ากับหมู่นี่ เออ โอ้ย ยกบ่ขึ้นน่ะ
หมู่เนาะ